ปัจจุบันพบว่าพยา,ยามมีสถิติดื่มแอลกอฮอลสูงสุดอันดับหนึ่งของประเทศโดยเฉพาะนักดื่มอายุ15ปีขึ้นไปปัญหาเหล่านี้จึงมีหน่วยงานต่างๆเข้ามาควบคุมเกี่ยวกับเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ทั้งในส่วนของตำรวจจราจรที่คอยควบคุมปัญหาและอุบัติเหตุจากการดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์แล้วยังมีหน่วยงานสรรพสามิตรที่คอยควบคุมอ,ออกกฎบังคับใช้ในการผลิตและจำหน่ายเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ก็มีการควบคุมนะครับควบคุมดูแล แล้วการจัดตั้งโรงงานจะต้องมาทําการขออนุญาตนะครับมาขออนุญาตตั้งโรงงานอุตสาหกรรมคือตั้งโรงงานสุราก็จะมีค่าบริญาตนะครับปรับเพิ่มนั้นกรมเงินเห็นว่าภาคอนญาตค่าคอนุญาตปีที่แล้วเนี่ยมันถูกไปเราปรับปีที่แล้วรู้สึกเก็บแบบเก็บหนึ 1, ่งพันบาทปรับขึ้นเป็นสองพันบาทนะฮะอันที่สองปรับภาษีสุรานะครับปรับภาษีสุราตัตามดีกรีที่เก็บยี่สิบแปดถึงสามถึงสี่สิบดีกรีปรับขึ้นมาตามดีกรี เมื่อมีการปรับปรับเนี่ยมันก็เลยทําให้ผู้ประกอบการนี่ยลดจํานวนการผลิตลงเพราะสู้ภาษีไม่ไหวถูกไหมฮะสู้ภาษีไม่ไหวเมื่อมีลดลดจานวนการผลิตลงลดภาษีไม่ไหวเนี่ยจึงทําให้การจดเก็บภาษีเนี่ยลดลงแต่นี่องกรก็คือต้องการควบคุมไม่ให้ประชาชนเนี่ยบริโภคเครื่องดื่มในห้องมากขึ้น,น,น,านตามที่นโยบายของกระทรวงารัสุนคือศส ทางเจ้าที่ตำรวจก็ได้มีการกวดขันจับกลุ่มผู้ที่ดื่มสุราแล้วขับรถก็มีการตั้งด่านตรวจตอนกลางคืนนะฮะต้องมีผลการจับกลุ่ม,มเดือนที่ผ่านมาก็จํานวน10รายนะครับก็มีทษปรับตามกฎหมายนะครับจับผูไม่เกิน6เดือนปรับไม่เกิน10,000บาท20,000 20บาทนะครับเดอ,อที่ผ่านมาก็ มีสถิติลดลงครับอันนี้เราจะหาทางแก้ไขนะครับก็ต้องมีการชามพันนะครับโดยทุกหน่วยงานนะครับท,ท,ที่ร่วมกันโดยโดยเน้นในงานที่สําคัญนะฮะนาน,น,นการศึกษาน้าการศึกษาก็ต้องให้ความรู้ให้ความรู้แก่เยาวชนตั้งแต่หรือว่าเด็กมัธยมนะครับตอนนี้ก็สถิติก็จะรู้สึกว่าอายุ12-13 ลาละนะสังเกตง่ายๆนะครับนีก็มีการจับกลุ่มในบริเวณสถานที่สธาณะนะครับโดยเฉพาะความเดียวความท่านรู้ว่านะครับก็ได้มีการสั่งการให้ยอดตำรวจมีการจับกลุ่มตลอดนะครับมีโทษปรับนะครับรายละสามพันนะครับที่ที่่านมาทั้งนี้การแก้ปัญหาจะไม่เกิดผลหากไม่ได้รับความร่วมมือจากประชาชนและหน่วยงานต่างๆที่เกี่ยวข้องเข้ามาจัดการกับปัญหาแอลโกอฮอล์ในระดับจังหวัด และออกกฎบังคับใช้ให้สามารถบังคับใช้กับพื้นที่ได้อย่างจริงจัง